สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกุมภ์ โหรรีวิว 59 นะคะ จะมาดูดวงประจำเดือนเมษายน 2568 ค่ะ ซึ่งถ้าอยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดเบอร์ไลน์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเห็นแล้วก็จะตอบกลับไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดาวย้ายคร่าวๆประจำเดือนกันก่อนนะคะ ดาวอังคารย้ายเข้าสู่กรกฎนะคะ วันที่ 1 เมษายนค่ะ ดาวพุธย้ายเข้าสู่มีนค่ะ วันที่ 11 เมษายนค่ะ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เมษค่ะ วันที่ 14 เมษายนค่ะ เสาร์เสิร์ชนะคะ ถึงวันที่ 27 เมษายนค่ะ แล้วก็ศุกร์พักนะคะ ถึงวันที่ 23 เมษายนค่ะ อังคารมนนะคะ ถึงวันที่ 9 เมษายนนะคะ แล้วก็พุธมนนะคะ ถึงวันที่ 4 เมษายนนะคะ ทีนี้ดาวคนลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ดาวพุธในเดือนนี้นะคะ ช่วงต้นเดือนแรกดาวพุธยังกุมลัคนาอยู่กับดาวเสาร์นะคะ ซึ่งในเดือนนี้นะคะ คนลัคนาราศีกุม ขอโทษคนลัคนาราศีกุมนะคะ จะมีเรื่องต่างๆ หรือว่าปัญหาต่างๆนะคะ เข้ามากระทันหันนะคะ ไม่ทันตั้งตัวนะคะ มีเรื่องที่ทำให้เจ้าชะตานั้นต้อง บางทีรับไม่ได้นะคะ ถึงอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวนะคะ หรือการเจ็บป่วยกระทันหันกับ คนภายในครอบครัวนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ บริวารนะคะ ที่มีอาการเจ็บป่วยหรือว่าบุตรป่วยกระทันหันนะคะ ซึ่ง คนลัคนาราศีกุมนะคะ บางคนก็ที่มีปัญหาเรื่องครอบครัวในเดือนนี้นะคะ ก็อาจจะมีเขาเรียกว่า เสามันก็คือเสาความกดดันความวินาศเนาะนะคะ ซึ่งก็อาจจะมีเรื่องที่เบาบางลงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวราหูเขาก็มาทับลัคนาแล้วนะคะ ซึ่งคนลัคนาราศีกุมนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็เรื่องครอบครัวก็อาจจะผ่านพ้นไปได้ในช่วงนี้นะคะ ทีนี้เรื่องการเงินนะคะของคนลัคนาราศีกุมนะคะการเงินนั้นนะคะ ราหูยังล้วงทรัพย์อยู่นะคะ ยังมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินต่างๆ เรื่องค่าเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็บางทีมันก็ต้องจ่ายออกไปนะคะ ซึ่งอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า ญาติพี่น้องนะคะ ที่จะเข้ามารบกวนเจ้าชะตาในเรื่องดังกล่าวด้วยทำให้มีค่าใช้จ่ายในการเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็บางทีนะคะ บางเรื่องนะคะ อาจจะต้องมาช่วยเหลือ คู่ครองในเรื่องการเงินนะคะ หรือว่าคุณพ่อหรือผู้ใหญ่ในเรื่องการเงินเช่นกัน หรือคุณพ่อหรือว่าคู่ครองอาจจะช่วยเหลือเจ้าชะตาในเรื่องการเงินนะคะ หรือผู้ใหญ่ฝั่งผู้ชายนะคะ ที่มีอายุมากแล้วนะคะ อาจจะเข้ามาช่วยเหลือเจ้าชะตา หรือคนในครอบครัวอาจจะเข้ามาช่วยเหลือเจ้าชะตาในเรื่องการเงินนะคะ แต่ค่าใช้จ่ายของคนกุมนั้นก็ยังมีออกไปนะคะ ในพันธุนะคะดาวพฤหัสบดีนะคะเดินหน้าแล้วนะคะก่อนหน้านี้นะคะก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินที่บอกนะคะแต่ว่าเรื่องการเงินในช่วงนี้มีคนช่วยเหลือมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือให้การสนับสนุนเจ้าชะตานะคะในเรื่องการเงินนะคะซึ่งก็ ขอดูดาวมฤตยูนิดนึงนะคะ ซึ่ง อาจจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือมีเป็นเงินก้อนนะคะเป็นลาภะต่างๆหรือในช่วงนี้นะคะก็อาจจะมีเงินที่เกี่ยวกับการ พวกทำอสังหาริมทรัพย์เข้ามานะคะซึ่งอาจจะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อาจจะ ได้ลาภผลต่างๆดีนะคะแล้วก็อาจจะได้ขายบ้านขายรถขายที่ดินได้อย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ในช่วงหนึ่งของคนลัคนาราศีกุมนะคะ ดาวเกตอยู่ในปัตตานีนะคะซึ่งดาวเกตอยู่ในปัตตานีเนี่ยซึ่งเดี๋ยวราหูเขาก็จะย้ายมาทับลัคนาแล้วแล้วก็เป็นเกษตรบดีแล้วนะคะซึ่งจะทำให้คนลัคนาราศีกุมมีความมั่นคงขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมีคนใหม่เข้ามานะคะ กลางเดือนไปแล้วนะคะ ดาวพุธย้ายวันที่4 เมษายนเนาะเขาก็รวมพระนะคะซึ่ง อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บป่วยหรือการเดินทางระยะใกล้เข้ามาให้เจ้าชะตานะคะ ต้องจับจ่ายใช้สอยออกไปหรือค่าใช้จ่ายกับบริวารนะคะลูกน้องบุตรหลานบริวารนะคะที่จะต้องจับจ่ายใช้ออกไปนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะที่เงินที่จะต้องใช้ออกไปนะกับเจ้าชะตานะคะแต่ก็ให้ระมัดระวังนะคะเรื่องปากเสียงเกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วยหรือว่ากับผู้ใหญ่นะคะก็จะมีปัญหาเข้ามานะคะให้มีสติมันจะเป็นช่วงที่สั้นๆเท่านั้นนะคะ วันที่คนลัคนาราศีกุมควรระมัดระวังนะคะก็จะเป็นวันที่ 20 21 นะคะแล้วก็เป็นวันที่ 6 วันที่ 7 นะคะแล้วก็วันที่ 10 11 12 นะคะซึ่งวันนี้ของกุมก็มีเพียงเท่านี้นะคะถ้าอยากสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่ม Superthanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปค่ะหรือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะขอบคุณมากค่ะ